สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนมิถุนายนกับอาจารย์แพทค่ะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายว่าดวงความรักนะคะของท่านที่เกิดในเดือนมิถุนายนนี้ความรักของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีกันนะคะประจำเดือนมิถุนายนนี้อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทวีบัสขึ้นมาค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีกันนะคะดวงความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะธรรมดาธรรมดาเรื่อยๆนะคะไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่แต่มีเกณฑ์ที่เขาเรียกได้ว่าต่างคนต่างเดินทางไปแสวงหาสิ่งแปลกใหม่ให้กับตัวเองเปิดโลกทัศน์ใหม่ได้พบเจอผู้คนใหม่ๆนะคะก็อาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นด้วยก็ได้สำหรับคนที่มีคู่มานานแล้วนะคะแต่งงานกันมานานแล้วเนี่ยยังไม่มีเด็กๆภายในบ้านเลยนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของสมาชิกใหม่แบบนี้เข้ามาด้วยนะคะหรือไม่อีกใจหนึ่งคุณก็มีเกณฑ์ที่จะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ เด็กๆการแจกข้าวของอะไรให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสนะคะมีเกณฑ์อย่างนี้เข้ามาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำร่วมกันกับคนรักนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนนี้กับคนรักก็ถือว่าเป็นดวงที่ดีเหมือนกันค่ะหากต้องการอยากจะรู้ดวงเกี่ยวกับความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะสามารถรับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วกดโทรออกและพบกันใหม่ในเดือนหน้าสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ